เดี๋ยวเรามาดูวิธีทานนะคะทำทานกันนะว่าทำยังไง นี่นะคะผักที่เราใช้คือถ้าในตู้เย็นมีผักอะไรก็ใช้ได้ทั้งนั้นนะคะ อันนี้เป็นเนื้อย่างที่เราย่างไว้นะคะ เรา จริงๆย่างเยอะกว่านี้ยังไม่เสร็จนะคะ ก็รีบเอาอันนี้มาก่อน แล้วก็มีชีส อันนี้เป็น dressing ที่ทำเองนะคะ มีวิธีสอนไว้เดี๋ยวจะลงลิงก์ให้นะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปดูวิธีประกอบร่างกันเลย อันดับแรกนะคะ เราจะต้องเอาเนื้อที่เราย่างไว้นะคะ อันนี้นะคะ น่าทานไหมเอ่ย นุ่มฉ่ำมากเลย เอามาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นหนาตามต้องการเลย เนื้อฉ่ำแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ วิธีย่างเนื้อก็มีวิดีโอสอนไว้ให้แล้วนะคะ อยู่ในลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ หอมมากเลย อยากจะชิมตั้งแต่ตอนนี้เลยอ่ะ อยากจะชิมตั้งแต่ตอนนี้เลย ช่างยั่วยวนอะไรขนาดนี้ อันนี้จะเป็นเนื้อวัวนะคะ ที่หมักได้ที่แล้ว แล้วก็ เนื้อเนี่ยจะมีความนุ่มฉ่ำ เดี๋ยวลองมาชิมดูก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปประกอบร่างขนมปัง นุ่มมากแล้วก็ได้รสชาติความชุ่มฉ่ำของเนื้อด้วยค่ะ จะมาทำให้ดูนะคะว่า ทำยังไงเอาไปทำทานยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องผ่าก่อนเลยค่ะ ผ่าแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องผ่าเยอะนะ ผ่าให้เหมือนเขาเป็น กระเป๋าแบบนี้นะคะ สวัสดี เราชื่อขนมปังพิต้า เราตัวอ้วนมากเลย เดี๋ยวเราจะกินแล้วนะ ดูตัวเราสิ นี่นะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาใส่ผักกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ อันดับแรกก็คือ อันนี้จะเป็นน้ำซอส น้ำ dressing ค่ะ ใส่ dressing ทาเข้าไปก่อนเลย เพื่อความอร่อยนะคะ ทาทั้งบนและล่างนะ ทาให้ทั่ว จะได้อร่อยอร่อยค่ะ ไม่ต้องผ่าเขาจนสุดชิ้นนะคะ เดี๋ยว เวลาเราใส่ผักเนี่ย มันจะใส่ยาก นี่นะคะ เป็นแบบนี้ทั่วแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาหั่นผักใส่กันเลยค่ะ ผักเราก็จะใช้เป็น คริสปี้สลัดนะคะ แล้วก็ หัวหอมค่ะ พริกนะคะ พริกปาปริก้าค่ะ เรามาเริ่มใส่ผักกันเลย ผักเราจะต้องหั่นนิดนึงนะ ใส่ผักเข้าไปค่ะ กดเข้าไปนะ แล้วเราก็ตามด้วย เนื้อสัตว์นะคะ ที่เราย่างไว้ เนื้อย่างนะคะ อยากทานเยอะแค่ไหนก็ยัดเข้าไปเลย แต่อย่าลืมว่าเราจะต้องมีที่ว่างสำหรับใส่ผักด้วยนะ อันนี้เป็น ข้าวโพดนะคะ ใส่ข้าวโพดไป ชอบข้าวโพดก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่หอมแดงนะคะ ใส่พริก ปาปริก้า ใส่เข้าไปเลย ถ้าอยากให้ดูสวยงามนะคะเราก็ยัด นี่ยัดเข้าไป ใบให้ออกมานิดนึงนะคะ และหลังจากนั้น เราก็ เอาเดรสซิ่งนี่นะคะราดเข้าไปค่ะ แล้วเราก็ใส่แตงกวาดองนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เลย ลองไปทำทานดูนะคะ จะบอกทางวิธีทำขนมปังบอกทางวิธีย่างเนื้อแล้วก็วิธีทำเดรสซิ่งนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย